สวัสดีค่ะ วันนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ มีคนส่งรูปมาให้ดูแล้วบอกว่าป้าหนึ่งทำแบบนี้ให้ดูหน่อย จัดไปค่ะ รับประกันเหนียวนุ่มละมุนลิ้นสุดๆไปเลย แถมไส้ด้านในปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเลยค่ะ ทำง่ายด้วยนะไม่ยาก ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ใช้แป้งข้าวโพดเศษ1/4ถ้วยตวงหรือ 32 กรัมหรือ 5 ช้อนกลางปาดเรียบ ถ้าไม่มีแป้งข้าวโพดใช้แป้งข้าวเหนียวแทนได้ในอัตราส่วนเดียวกัน แต่การใช้แป้งข้าวโพดควบคู่ไปด้วยเนี่ยนะคะ เนื้อขนมมันจะเบากว่า เหมาะกับไส้ครีมที่อยู่ด้านในมากกว่าค่ะ แป้งข้าวโพดใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หาซื้อไม่ยากเลยค่ะ ตามห้างตามตลาดก็มีขาย ถัดมาค่ะ แป้งข้าวเหนียว 1 ถ้วยตวงหรือ 130 กรัม หรือ 20 ช้อนกลาง ถ้าใครไม่ได้ใช้แป้งข้าวโพดก็เท่ากับว่าต้องใช้แป้งข้าวเหนียวรวมทั้งหมด 162 กรัม หรือว่า 1 ถ้วยตวงกับอีกเศษ1/4ถ้วยตวง ไม่งงเนาะ นำแป้งข้าวโพดและแป้งข้าวเหนียวเทลงไปในชามที่ทนความร้อนได้ค่ะ น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะหรือ 36 กรัม หรือ 3 ช้อนกลาง ใครชอบหวานเติมเพิ่มได้นะคะ นมสดรสจืด 200 ml ใช้นมกล่องได้นมขวดได้นมโรงเรียนได้ แนะนำให้ใช้เป็นนมนะคะ จริงๆถามว่าน้ำเปล่าทำได้ไหมทำได้แต่ไม่อร่อยไม่หอมเท่าการใช้นมค่ะ อีกอย่างการใช้นมแป้งที่ได้จะออกมาสีสวยกว่าค่ะ ใครไม่มีถ้วยตวงช้อนตวงนะคะ หานมกล่องที่แบบมันขนาดกล่อง 200 ml พอดีมาใช้เลยค่ะ เพราะปริมาณมันค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าตวงด้วยช้อนกลางเนี่ยอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ ถ้าอยากใช้ช้อนกลางตวงนมจริงๆ ก็ตวงมาประมาณ 17 ช้อนกลางค่ะ คนจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดี เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วจะมีความเหลวประมาณนี้นะคะ เมื่อผสมส่วนผสมเสร็จแล้วค่ะ หาอะไรคลุมแป้งนะคะ แล้วตั้งทิ้งไว้ จากนั้นมาต้มน้ำให้น้ำเดือด ไม่ต้องต้มน้ำเตรียมไว้ก่อนที่จะผสมแป้งนะ เพราะป้าอยากพักแป้งสักครู่ก่อนนำไปนึ่งค่ะ เมื่อน้ำเดือดนำแป้งที่เตรียมไว้ไปนึ่งเลยค่ะ ใช้ไฟแรงนึ่งเป็นเวลา 20 นาที ป้าเอาผ้าขาวบางคลุมฝาซึ้งไว้ด้วยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหยดลงบนหน้าขนม ถามว่าป้าคะหนูไม่อยากนึ่งหนูเอาไปกวนบนกระทะเหมือนคลิปก่อนๆได้ไหม จริงๆมันก็ได้ค่ะ แต่ว่านึ่งนะคะ มันจะเหนียวนุ่มกว่า แห้งน้อยกว่า เหมาะกับไส้ในที่เป็นตัวครีมมากกว่าค่ะ ถัดมาค่ะนำแป้งข้าวเหนียวมา 4 ช้อนกลางหรือ 4 ช้อนโต๊ะก็ได้ ปริมาณตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสค่ะ ใครใช้มากทำมาก ใครใช้น้อยทำน้อย นำแป้งที่ตวงได้ขึ้นตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆ ย้ำไฟอ่อนๆนะคะ แล้วผัดแป้งค่ะ ประมาณ 5-7 นาที เพื่อให้แป้งสุก เดี๋ยวเราจะใช้แป้งตัวนี้ไปคลุกกับขนมค่ะ ผัดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว พักไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้แป้งที่นึ่งไว้ครบเวลาแล้วค่ะ เมื่อนำแป้งออกจากซึ้งในขณะที่แป้งยังร้อนๆอยู่ เติมเนยสดลงไป 2ช้อนกลางหรือ 30 กรัม จะเป็นเนยสดรสจืดหรือรสเค็มก็ได้ ใช้เป็นมาการีนก็ได้ค่ะ ป้าคะหนูไม่มีเนย ไม่ใส่เนยเลยได้ไหมคะ จริงๆมันก็ได้ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าถ้าไม่ใช้เนยเนี่ย แป้งเขาจะมีความแห้ง ความมันความหอมความอร่อยสู้การใส่เนยไม่ได้เลยค่ะ อ่ะป้า ถ้าหนูไม่ใส่เนยแล้วใส่น้ำมันแทนล่ะได้ไหม ป้าลองทำแล้วนะคะ มันก็ได้ค่ะ มันก็ออกมาเป็นขนมนี่แหละ แต่อร่อยสู้เนยไม่ได้จริงๆ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ใช้เนยในเมนูนี้จริงๆค่ะ หลังจากใส่เนยลงไปนะคะ ก็แซะแซะตัวแป้งออกจากชามค่ะ พยายามคลุกเคล้าคลุกเคล้าเขาสักนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขายังจะไม่เข้ากันเนียนเป็นเนื้อเดียวไม่ต้องตกใจค่ะ เอาแค่พอเข้ากันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวป้าจะเทใส่ถาดค่ะ ระวังกันด้วยนะคะ มันร้อนมากๆเลย ใครทนความร้อนไม่ไหวนะคะ ตั้งทิ้งไว้สักครู่หนึ่งให้เขาคลายร้อนแล้วค่อยนวดค่ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมือพองนะ ตอนพักแป้งให้พอคลายร้อนเนี่ยหาอะไรคลุมแป้งด้วยค่ะ แป้งจะได้ไม่แห้ง เอามือชุบน้ำให้พอหมาดๆนะคะ แป้งจะได้ไม่ติดมือค่ะ ย้ำพอหมาดๆไม่ต้องเยอะนะ นวดแป้งจนกระทั่งเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าแป้งเริ่มติดถุงมือให้ชุบน้ำเพิ่ม น้ำที่เอามาใช้ชุบมือควรจะเป็นน้ำต้มสุกนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ป้าไม่ได้จับเวลาแต่ว่า น่าจะสัก 5 นาที 10 นาทีได้ค่ะ เมื่อแป้งได้ที่นะคะ มันจะเนียนแบบนี้ค่ะ แล้วเมื่อเราลองจับยืดดูแป้งจะสามารถยืดได้เหมือนเป็นฟิล์มแบบนี้เลยค่ะ นำแป้งข้าวเหนียวที่เราผัดเตรียมไว้แล้ว เทลงไปบนพื้นผิวที่เราต้องการจะใช้งาน นำแป้งที่นวดได้ที่แล้ววางลงไป โรยแป้งข้าวเหนียวที่ผัดไว้เพิ่มด้านบน ถ้ามันติดมือก็โรยแป้งข้าวเหนียวที่ผัดไว้เพิ่มลงไปค่ะ ตัดแบ่งแป้งที่ได้ออกเป็น 10 ก้อน ก้อนหนึ่งหนักประมาณ 40-42 กรัมนะคะ โรยแป้งข้าวเหนียวที่ผัดไว้เพิ่มลงไปเลยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันติดกัน นำแป้งแต่ละก้อนมาทำให้กลม ในระหว่างทำนะคะ หาอะไรคลุมแป้งไว้ด้วยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งแห้ง จะคลึงกลมไปรีดไป หรือว่าจะคลึงให้มันเสร็จทั้งหมดก่อนแล้วค่อยมารีดแป้งทีเดียวก็ได้นะคะ เอาที่ถนัดเลย เดี๋ยวมารีดแป้งกันนะคะ นำแป้งที่คลึงเป็นก้อนกลมๆแล้วเนี่ย ใช้มือกดเล็กน้อยค่ะ ให้บางลง จากนั้นทำการรีดแป้งค่ะ เราจะรีดให้ตรงขอบขอบค่อนข้างบางนะคะ แล้วตรงกลางเนี่ยจะหนากว่าขอบ ไม้คลึงแป้งอันนี้ป้าซื้อมาจากโลตัสนะคะ 60 บาท ร้าน Mr. DIY ก็น่าจะมีค่ะ ถ้าไม่มีเนี่ยเอาขวดซอสอะไรก็ได้ล้างให้สะอาดเช็ดให้แห้งแล้วเอามาใช้งานได้ค่ะ รีดแป้งเสร็จแล้วนะคะ ถ้ายังไม่ใช้ห่อเนี่ยก็วางซ้อนทับกันค่ะ แล้วหาอะไรคลุมไว้ด้วยอย่าลืมเพื่อป้องกันไม่ให้มันแห้ง ทำแบบนี้จนครบทุกก้อนค่ะ สังเกตดูเห็นไหมเอ่ย ป้ารีดแป้งตรงกลางหนากว่าขอบ ถ้ามีแป้งนวลหรือแป้งข้าวเหนียวที่เราผัดไว้เยอะเกินไปสามารถปัดออกได้นะคะ เอาแป้งที่ได้พักไว้ก่อนมาตีวิปครีมกันค่ะ อย่าลืมหาอะไรคลุมแป้งเด้อ วิปครีมป้าใช้ซันวิปตัวนี้นะคะ ไม่ได้เติมน้ำตาล ไม่ได้เติมอะไรลงไปเลย เพราะว่าเขาหวานอยู่แล้ว ใช้ยี่ห้ออื่นได้ไหมป้าใช้ได้ค่ะ วิปบางตัวจะหวานอยู่แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำตาล แต่ถ้าบางตัวเขาจืดนะคะ ก็สามารถเติมน้ำตาลเพิ่มได้ตามต้องการเลยค่ะ วิปครีมควรจะแช่เย็นจนกระทั่งเย็นจัดก่อนนำมาตีนะคะ เขาจะได้ขึ้นฟูง่ายๆ ซันวิปตัวนี้หาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ไม่มีขายตามห้าง จะมีอีกตัวหนึ่งที่ป้าใช้บ่อยนะคะ เป็นของ Rich ค่ะ เป็นตัวโก อันนั้นจะมีขายที่แมคโครค่ะ ลองไปตามหาซื้อดูที่ป้านิยมใช้ซันวิปกับ Rich Go 2ตัวนี้ เพราะว่ามันทนความร้อนได้ดีค่ะ อยู่นอกตู้เย็นได้ค่อนข้างนานกว่าตัวอื่น และไม่ได้รับเงินค่าโฆษณามาแม้แต่บาทเดียวนะจ๊ะ ตีจนวิปครีมขึ้นฟูแล้วเนี่ย ตักใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีถุงบีบก็ใช้ถุงแกงนะ ไส้ขนมด้านในปรับเปลี่ยนได้ตามความพอใจเลยค่ะ อย่างวันนี้ป้าจะใช้เป็นตัว filling ค่ะ อันนี้ซื้อจากร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ แมคโครก็จะมีขายแต่แมคโครจะเป็นยี่ห้อ Best Food แล้วก็ยี่ห้อของแมคโครเอง มีหลายสีหลายรสหลายยี่ห้อให้เลือกค่ะ เลือกเองได้ตามความพอใจเลย อย่างถุงนี้ป้าซื้อมาประมาณ 40-50 ประมาณนี้ค่ะ น้ำหนัก 900 กรัม หรือจะใช้เป็นแยมแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใครต้องการทำขายแนะนำให้ซื้อแยมแบบกระปุกใหญ่นะคะ แมคโครมีขาย 1.9 กิโลเนี่ยประมาณ 140-150 ประมาณนี้ค่ะ จะประหยัดต้นทุนไปเยอะเลย ไม่ชอบแยมใช้เป็นผลไม้สดก็ได้ค่ะ อย่างเช่นอันนี้เป็นมะม่วง ใช้ผลไม้อื่นๆก็ได้นะคะ อย่างเช่นสตรอเบอรี่ กีวี องุ่น หรือจะเป็นขนมไทยอย่างเช่นทองหยอดฝอยทองอะไรก็ได้นะคะ เป็นโอริโอ เป็นบราวนี่ ปรับเปลี่ยนเอาเองได้เลยค่ะ แม้กระทั่งว่าไม่อยากใส่วิปครีมก็ได้นะ แต่เชื่อป้าใส่วิปครีมนี่อร่อยมากจริงๆค่ะ การห่อขนมหาชามหรือว่าถ้าใครมีฝาโดมแบบนี้ก็เอามาใช้งานได้ค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นถ้วยตวงขนาด 1/4ถ้วยตวงก็ได้ มองหาในบ้านค่ะ มีอุปกรณ์อะไรก็เอามาลองประยุกต์ใช้ดูนะคะ นำแป้งที่รีดไว้แล้วมา วางลงไปค่ะ ในถ้วยในชาม หรือว่าในถ้วยตวง กดแป้งลงไป นำวิปครีมที่ตีไว้บีบใส่ลงไปเลยค่ะ นำไส้ขนมที่ต้องการบีบใส่ลงไปได้เลย อันนี้เป็น filling นะคะ จากนั้นบีบวิปครีมทับอีก1ชั้น ในการห่อค่ะ จับขอบรวบขึ้นมา ระวังอย่าให้โดนตัวเนื้อวิปครีมด้านในนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะชื้นแล้วมันจะห่อยาก รวบให้ติดกันค่ะ ถ้าเกิดว่ามันติดมือเนี่ย นำแป้งข้าวเหนียวที่ผัดไว้นะคะ มาแตะได้ค่ะ จะช่วยไม่ให้มันติดมือเรา คว่ำโบ๊ะออกมาจัดแต่งทรงนิดหน่อยค่ะ ก็จะได้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ชิ้นนี้ลองใช้ฝาโดมให้ดูนะคะ ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย วางแป้งที่รีดแล้วลงไป บีบวิปครีม ใส่ไส้ที่ต้องการ อันนี้เป็นแยมสตรอเบอรี่ บีบวิปครีมทับอีก1ชั้น จับปลายรวบขึ้นแล้วห่อให้มิด แตะแป้งข้าวเหนียวที่ผัดไว้เล็กน้อย จัดทรงนิดหน่อย ชิ้นนี้เป็นทองหยอดค่ะ น่ารักดีนะเนี่ย ดูแบบนี้เหมือนไข่ดาวเลย ใส่ไส้แล้วอย่าลืมบีบครีมทับค่ะ ห่อ แล้วก็โบ๊ะเข้าให้ เสร็จแล้ว ชิ้นนี้เป็นมะม่วง มะม่วงก็อร่อยนะคะ ป้าไปขุดกรุมาเจอกล่องตัวนี้ค่ะ ซื้อจากไหนจำไม่ได้แล้ว แต่น่าจะร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปนี่แหละ ดูสิเก็บซะจนแบบว่าไอตัวพลาสติกเนี่ยเหลืองแล้ว แพ็คนี้น่าจะมี 25 ใบนะคะ บนฝาเขาเขียนเบอร์ไว้นะคะ H522 ค่ะ ถ้าแพ็คนี้ 25 ใบก็ตกใบละ 5 บาท ใช้กล่องแบบอื่นได้เลยนะคะ อันนี้ป้าซื้อมานานมากแล้วจนไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีขายอยู่หรือเปล่า ขนาดไม่ทราบนะจ๊ะ ไม่ได้วัดไว้ให้ขออภัยค่ะ แล้วป้าก็จะใช้ถ้วยจีบ ราคาไม่รู้อย่างที่เห็นเลยค่ะ คือซื้อของเยอะจนเขาแถมมาให้ ขนาดก็ไม่ได้วัดไว้เช่นกันค่ะ เห็นว่ามันเหมาะกันดีก็เลยเอามาใช้งานนะจ๊ะ โบ๊ะขนมลงไป เสร็จแล้วเนี่ยเอากระดาษดอลลี่หรือกระดาษลูกไม้เนี่ยค่ะ กรุลงไปในฐานท้อง นำขนมที่อยู่ในถ้วยจีบวางลงไป อุ๊ยน่ารักแล้วอะแค่นี้เอง ปิดฝาซะหน่อยแจ่มๆเลยจ้า มันก็ไม่ได้พอดีเป๊ะนะคะ อย่างที่บอกป้าขุดกรุมาเจอเนี่ย มันก็จะกลิ้งๆนิดหน่อยแบบนี้ค่ะ ขนมตัวนี้ต้องเก็บในตู้เย็นเพราะว่าวิปครีมเขาละลายไวถึงแม้ว่าป้าจะบอกว่าตัวที่ป้าใช้งานเนี่ย มันเก็บนอกตู้เย็นได้นานก็ตามแต่ค่ะ มันจะอยู่นอกตู้เย็นได้สักแบบ 3-4 ชั่วโมงก็จะละลายนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นกับสภาพอากาศด้วยเด้อ เก็บได้กี่วันไม่ได้เทสไว้ให้ค่ะ เก็บไว้ดูแค่คืนเดียวเท่านั้นเองนะ ดังนั้นใครอยากรู้ว่าเก็บได้นานสุดแค่ไหนต้องรบกวนทดสอบด้วยตัวเองค่ะ ในกล่องนี้ป้าเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาทิ้งไว้1คืนนะคะ ใส่กล่องปิดฝาให้เรียบร้อย ชิ้นที่อยู่ในถุงอันนี้เป็น แบบที่แป้งไม่ใช้เนยไม่ใช้น้ำมันค่ะ อย่างที่บอกเขาจะค่อนข้างแห้งนะคะ แต่ก็ทำเป็นขนมออกมาได้เหมือนกัน ลายมือไก่เขี่ยหน่อยนะคะ ขออภัย เอาออกมาจากตู้เย็นเนี่ย เขาก็แข็งตัวขึ้นเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ยังนิ่มอยู่ ดูนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็ยังนุ่มนิ่มอยู่ แต่แป้งด้านหลังจะหนากว่าส่วนอื่นค่ะ เขาก็จะแข็งกว่าส่วนอื่นนะคะ ตั้งทิ้งไว้ให้คลายเย็น เดี๋ยวเขาจะนิ่มลงค่ะ แต่ก็อาจจะไม่นิ่มลงเท่ากับวันแรกที่ทำนะจ๊ะ ชิ้นนี้เป็นแบบที่ใส่เนยค่ะ แช่เย็นช่องธรรมดาทิ้งไว้1คืนเหมือนกัน เอาออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆก็แข็งขึ้นค่ะ แล้วก็ด้านหลังแข็งกว่าส่วนอื่นๆ แต่ก็ยังนิ่มอยู่ค่ะ ส่วนชิ้นนี้นะคะ เป็นแป้งที่ใช้น้ำมันผสมแทนเนย ป้าใช้น้ำมันปาล์มธรรมดาผสมลงไปแทนเนยเลยนะคะ แต่ไม่แนะนำมันไม่ค่อยอร่อยอะค่ะ ใช้เนยอร่อยกว่าเยอะเลย แต่จะบอกว่าทั้ง3ตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้เนยใช้น้ำมัน หรือว่าไม่ใช้เนยไม่ใช้น้ำมันเนี่ย แช่ตู้เย็นเขาก็แข็งขึ้น แต่ว่าตั้งทิ้งไว้ก็จะนุ่มลงค่ะ แล้วถ้าแช่ช่องฟรีซล่ะป้าชิ้นนี้นะคะ เป็นแป้งที่ใช้เนยในการทำป้าไปแช่ฟรีซมา มันแข็งค่ะ แข็งโป๊กอยู่แล้วนะ แหมขนาดน้ำธรรมดาเอาไปแช่ช่องฟรีซมันยังกลายเป็นน้ำแข็งเลยนับประสาอะไรกับขนมถูกไหมคะ แต่ตั้งทิ้งไว้เขาก็จะนิ่มตัวลงนะคะ ชิ้นนี้คือขนมที่ผ่านการแช่ตู้เย็นมาแล้วค่ะเนี่ย พอตั้งทิ้งไว้จนคลายเย็นแล้วเห็นไหมคะ เนื้อขนมยังดูเหนียวนุ่มยืดน่ากินเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวที่ป้าเทสเก็บไว้ในตู้เย็นให้ดูเนี่ย ป้าทำลูกเล็กกว่าที่สอนในคลิปนี้นะจ๊ะ ไม่ต้องงง ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบตัวแป้งก่อนนะ แป้งข้าวเหนียว 5บาท85 สตางค์ แป้งข้าวโพด 3บาท36 สตางค์ ถ้าใครจะทำขายแป้งข้าวโพดซื้อถุงใหญ่แบบยกกิโลจะราคาถูกกว่านี้นะคะ น้ำตาลทราย 90 สตางค์ นมสด 10 บาท เนยสด 5บาท 10 สตางค์ คลิปนี้ป้าใช้เนยของ Home Fresh ค่ะ แต่ยี่ห้ออื่นๆก็ทำได้ Home Fresh มีขายตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่นะคะ ไม่มีขายตามห้างเด้อ รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับแป้งอย่างเดียวนะคะ 1 สูตรจะอยู่ที่ 25 บาท 21 สตางค์ 1 สูตรป้าตัดแบ่งทำขนมได้ 10 ชิ้น ดังนั้นต้นทุนค่าแป้งเปล่าๆต่อชิ้นจะอยู่ที่ 2บาท 52 สตางค์ เดี๋ยวลองคิดต้นทุนวัตถุดิบรวมต่อชิ้นให้ดูนะคะ แป้ง 2บาท 52 สตางค์ วิปครีมป้าใช้ไปตกอยู่ที่ประมาณ 20 กรัมต่อชิ้น ซันวิปป้าซื้อมา 1 กิโล135 บาท ดังนั้นต้นทุนค่าวิปครีมต่อชิ้นก็จะอยู่ที่2บาท70 สตางค์
ไส้ด้านในไม่ได้คิดละเอียดให้นะคะ ตีไปว่าสัก1บาท
อันนี้คิดให้คร่าวๆนะ ใครแบบว่าอยากเป๊ะ คิดละเอียดด้วยตัวเองอีกครั้งค่ะ คือถ้าใช้เป็น filling เนี่ยมันจะถูกกว่านี้ แต่อย่างถ้าใช้เป็นตัวแยมอะค่ะ แล้วซื้อแยมแบบกระปุกเล็กแบบที่ป้าถือให้ดูในคลิปเนี่ย มันก็จะแพงกว่า 1 บาทนะคะ อาจจะเป็นสัก 2 บาท 2บาท50 อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้แนะนำว่าให้ไปดูว่าตัวเองใช้ไส้ในเป็นอะไรแล้วคิดและคำนวณใหม่เองอีกทีค่ะ ตัวกล่องที่เป็นถาดสีทองนะคะ ใบละ 5 บาท ราคาปัจจุบันไม่รู้นะ กระดาษลายลูกไม้ค่ะ กี่นิ้วก็ไม่รู้ คือมันเหลือแต่ตัวกระดาษและห่อมันหายไปไหนเราไม่รู้นะคะ ตีไปแผ่นละ 50 สตางค์เลยนะ ถ้วยจีบที่เป็นถ้วยกระดาษค่ะ ตีไป 25 สตางค์ จริงๆได้มาฟรีอย่างที่เห็น ถ้าต้นทุนตามนี้นะคะ ต้นทุนวัตถุดิบรวมต่อ 1 ชิ้นจะอยู่ที่ 11บาท97 สตางค์ค่ะ แต่ต้องคิดเองด้วยนะคะ เพราะว่าไส้ด้านในแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ราคาวัตถุดิบของแต่ละแหล่งก็แตกต่างกัน ต้นทุนวัตถุดิบที่คิดให้คิดเฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่ได้แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่าไม่ได้คิดให้นะคะ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจีปาถะค่าอื่นๆ ย้ำอีก 380 ทีนะคะ คิดและคำนวณด้วยตัวเองอีกทีโดยเฉพาะในส่วนของไส้ ขายกี่บาทดีถ้าเป็นป้าป้าจะขาย 25 ถึง 30 และแน่นอนค่ะ ป้าไม่ขายแพงป้าทำไมขายถูก ไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอกค่ะ คิดและพิจารณาด้วยตัวเองได้เลยกำไรที่พอใจของแต่ละคนไม่เท่ากัน ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วย วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ